แอบด้วยเนี่ย
อุ้ยปั่นก้อย เฮ้ยโหยเจอการเป่านกหวีดแบบ
นี่กรรมการ
ดุดุอ่ะ จุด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 เนี่ยแบบเป่าแบบเหมือนว่าไอ้นี่เลยอ่ะ
เสื้อสีเดียวกันด้วย
นี่กรรมการ
น้ำเงินกับม่วงไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
นี่ไงโอ้ยโหสเต็ปกรรมการแบบ ผมว่าต้องจับตามองกรรมการแทนแล้ว
นี่
คือถ้าได้ยินอย่างนี้ตามถนนนี่คือเลี้ยวหนีเลยอ่ะ ตำรวจแน่เลยมามาดักจับอ่ะ
มึงจับกูแน
โดนแน่่เรียกอย่างนี้คือชิดซ้ายเลยน้อง โอ้ย ใครแปลได้แปลหน่อยครับเถียงกับกรรมการด้วย โกเตะเลยโกเตะเลยเขาบอกโกเตะเลยโกคิกก่อนไปไปไป โอ้โห มันมันไม่ได้ทำอะไรผมว่าไม่ได้ทำอะไร บ่ทำอีหยังบ่ทำอีหยังอ่ะ ผมคนนึงอ่ะไม่เล่นแล้วกับพวกนี้เพราะว่าไม่ไหวอ่ะยีนต่างกันเยอะ เจ็บ เขาไม่ได้ทำเราฟาวหรอกแต่เราเจ็บเอง ทนไม่ไหว โอ้ยประกบติดประกบติด
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้าล่วงไปแล้ว
แน่
ผมทำเองโหเขามีมารยาทดีมากเลยเวลาทำฟาวเขายกมือ บอกกรรมการ
บอกว่าไม่ผิด
อ๋อไม่ใช่ บอกว่าผมเองผมเอง
เอาเหี้ยวันนี้พี่ร้านรองเท้าเขาไม่มาวะ
มาช้า
เฮ้ยเต็มข้อ เฮ้ยจังหวะมันห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวเดี้ยง ไปแล้วครับ เอ้ย เป่าแล้วตำรวจเป่าแล้วตำรวจ ตำรวจบอกเป่าชัดเจน เป่าแบบซอยๆอย่างนี้
เดี๋ยวบอกผมฟาวได้ไงครับ
กรรมการว่าไง
ก็มึงเตะเขาอ่ะ
<laughs> ง่ายๆอะ ลูกนี้ เต็มคู่ ดูซี่ดูซี่เขาชื่อดูซี่ อ่านมาจากด้านหลังอะนะ เฮ้ยฉายาก็ไม่รู้
เปิดครับ
เฮ้ยโหนิ่ง เฮ้ยเข้าเลย โอ้โห
ดูมืออาชีพ
ว่าทำไมเมื่อยคอจังต้องย้ายที่ มาแล้วครับ โอ้ย โอ้
ดีใจดีใจ
<laughs> เวลาเวลาเวลาเช็คเวลา ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นยังมีเวลาอยู่เล่นไป
ไม่เข้าแล้วยังโวยวาย
มาแล้วเวลาจะหมดแล้วครับ
โอ้มีขว้างขวดน้ำเลยครับ
มีกล้องหัวน้ำด้วยเหรอ
ไม่พอใจไม่พอใจ
ไม่โยนน้ำให้เพื่อนกิน
ไม่จบนะ
ยังไม่จบ ไม่จบง่ายๆ
สกอร์ไม่ขึ้นเหรอ โอ้โหยิงเข้าทีนึง คุยกันครึ่งชั่วโมง <laughs>
แม่คุยโคตร
<laughs>
คุยกันโคตรนานเลยสัตว์
คือถ้าเล่นด้วยไม่น่าโอ้โห
อ๋อหมดเวลา
หมดเวลาหรือไง อ๋อ ถ้าเราเล่นด้วยนี่ไม่น่าจะคุ้มครับเพราะว่าเถียงกันนาน สไตล์เขาอะนะเป็นสไตล์เขา เราก็อีกแบบ